สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ เหมือนเดิมนะครับชุดนี้เป็นสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างบวกลบขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับผมจะใช้ล่างหนึ่งเป็นหลักนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าไต้หวันเข้าคือหยุดนะครับได้กำไรแล้วนะครับถ้าไต้หวันไม่เข้าก็เบิ้ลทบมาเอาทุนไต้หวันคืนแล้วก็มาเอากำไรที่เกาหลีนะครับเพราะมันมีสองรอบคู่ๆกันนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้เป็นวันศุกร์เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะได้มาทำคลิปแจกให้นะครับวันถ้าเราจะตามต่อเพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วครับก็ไปใน ไลน์ ไอ ดี ตามนี้นะครับหมายเลขบัญชีตามนี้นะครับ เดือนสิงหาคมสามสัปดาห์ก็สามร้อยบาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับสามสัปดาห์ก็สามร้อยบาทสัปดาห์ละร้อยบาทแบ่งปันกันนะไปรูดครับก็หุ้นทั้งสี่ตัวครับ มันไม่คือทั้งสี่ตัวครับมันไม่ใช่ว่าเฉพาะไต้หวันเกาหลีก็แบ่งกันนำไปรูดทั้งหมดครับทั้งสี่ตัวนะครับรายละเอียดจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นะครับมันเรา มาดูเลขกันของ วันศุกร์กันนะครับ วันศุกร์นะครับวันศุกร์เลขกลางคือ เลขกลางคือแปดห้านะครับคำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือแปดห้าลบยี่สิบสี่จะได้หกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็แปดห้าบวกยี่สิบสี่จะได้ศูนย์เก้า ท่านไม่งงนะครับก็รูดตั้งแต่หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบห้าแล้วก็ขึ้นมาถึงเก้าสิบเก้ามันก็จะจบใช่ไหมครับแล้วก็มาเริ่มต้นศูนย์ศูนย์ขึ้นมาถึงศูนย์เก้าใหม่นะครับ ก็จะเป็นเลขทั้งหมดนะครับส่วนท่านที่อยากจะรูดน้อยตัวกว่านี้ถามว่าได้ไหมก็ได้ครับลองลองมาดูผลย้อนหลังก็ได้ครับเช่นของวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสเลขกลางคือศูนย์สามนะครับ นะครับศูนย์สาม เข้าไต้หวันนะครับไต้หวันปิดสองศูนย์นะครับเนี่ยครับไต้หวันปิดสองศูนย์นะครับ ไต้หวันปิดสองศูนย์นะครับปิดสองปิดสองตัวล่างสองศูนย์นะครับไต้หวันนะครับ นั่นก็คือเคลื่อนไปเท่ากับยี่ศูนย์สามลบยี่สิบก็คือสิบเจ็ดตัวมันไม่ถึงยี่สิบตัวก็ถูกครับเพียงแต่ว่าเราความถี่ในการถูกบางครั้งมันอาจจะน้อยน้อยลงบ้างนะครับคือถ้ารูดไม่ครบเพียงแต่ว่าถูกแล้วได้เงินเยอะขึ้นครับแล้วบางท่านอาจจะถามว่าทางนี้ถ้ารูดเยอะกว่านี้ก็จะถูกบ่อยกว่านี้ใช่ครับแต่ว่าถึงบางบางทีถึงแม้รูดเยอะๆมากก็หลุดก็มีครับเพียงแต่ว่าถ้ารูดแบบหลัก หกสิบเจ็ดสิบตัวเนี่ยผมว่ามันมันก็เยอะมันก็เยอะเกินไปนะคือถูกแล้วมาได้กำไรน้อยลงครับเลขมันไม่ใช่ว่าแกว่งไปขนาดสาตัวที่สามสิบตัวที่ตัวที่ยี่สิบแปดตลอดบางทีมันก็เคลื่อนไปแค่ สิบตัวแบบนี้ก็มีครับอย่างเงี้ยห้าห้าสิบสี่กับสามสิบแปดก็สิบสิบกว่าตัวก็มีครับมันไม่ใช่ว่าเคลื่อนไปหลักสามสิบตัวทุกครั้งนะครับ ครับส่วนรายละเอียดในไลน์กลุ่มก็จะตามนี้นะครับ ก็สาม สามสัปดาห์เดือนสิงหาคมก็สามร้อยบาทนะครับ ก็ทั้งสี่ชุดที่รูดกันอยู่ตามตามที่แจ้งไว้นะครับ ในคลิปวิดีโอตามนี้นะครับส่วนท่านที่อาจจะยังสงสัยหรือไม่เข้าใจบางอย่างก็ผมแนะนำว่าเข้าไปดูใน playlist นะครับ playlist นะครับหน้าวิดีโอจะมีหน้าแรกวิดีโอก็ playlist นะครับโดยเฉพาะคำว่าพวกความหมายของการรูดยี่สิบสี่ตัวนะครับแล้วก็จะมีข้อห้ามข้อหนึ่งนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลของวันศุกร์กันนะครับเลขกลางที่แปดห้านะครับ